มีโชว์ไหนไหมที่สองสาวรู้สึกว่ากลัวเขามากที่สุด
กู๊ดดี้กายกรรมค่ะ
กู๊ดดี้กายกรรมนี่คือโชว์ของใครครับ
พอค่ะ
อย่าเพิ่งงงฮะคือความสามารถของครอบครัวเขาเก่งมากคือคุณพ่อก็เล่นกายกรรมก็เลยสอนให้คุณลูกคุณพ่อ tag team กับลูกชายแล้วก็ปล่อยให้สองสาวโชว์ฝีมือ ถ้าเกิดเราสามารถชนะพ่อได้อะ จะทำยังไง
ก็จะเอาล้านหนึ่งไว้ไว้กันแค่สองคนค่ะ ไม่แบ่งให้เขา
เด็กรุ่นใหม่ครับ สองสาวคุณพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ฝึกฝนกันมามากมายหลายสัปดาห์วินาทีนี้แล้วนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับหนึ่งนาทีนี้นะครับมีค่ามากๆและทุกคะแนนที่กดเนี่ยอย่าลืมนะฮะ เขาอาจจะเป็น champion of the show หนึ่งล้านบาทจากปลายนิ้วของทุกคนก็ได้ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอให้โชคดีนะจ๊ะไปเตรียมตัวครับ คุณผู้ชมครับมีเป็นพันโชว์ตลอดทั้งปีนะครับที่สมัครเข้ามาที่เวที The Show ของเราเวทีนี้ แล้วก็มีเป็นร้อยๆโชว์เลยนะครับที่เราจะต้อง say no to นั่นเองนะครับ ผมมั่นใจนะครับมีหลายคนที่อยู่ตอนนี้แล้วก็อยากจะมาอยู่ในตำแหน่งที่สองสาวของเรายืนอยู่ตอนนี้ แต่บอกว่าไม่ได้ก็เพราะว่าสองสาวนี้เขาตั้งใจทำครับตั้งใจมาแล้วตั้งใจฝึกแล้ววันนี้เขาก็ตั้งใจจะชิงหนึ่งล้านบาทจากเซกิซูเปอร์ออเรนจ์ใช้ได้ถ้าทางบ้านพร้อมแล้วคณะกรรมการที่คุณพร้อมแล้วปรบมือดังๆให้กับสองพี่น้องกายกรรมโชว์ครับ
You have my heart, and we'll never be worlds apart. Maybe in magazines, but you still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I'll always share. Because
โอ้โห สุดยอดอลิซาเบธและริเชลนะครับ คณะกรรมการครับก่อนจะคะแนนยก